แก๊สที่เกิดขึ้น ชอบถามบ่อยเหลือเกิน ข้อสอบเนี่ยถามว่า เอ๊ะแก๊สที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ทดสอบยังไง พี่แอมสรุปไว้ในหน้าเดียวเลยค่ะอ่าการทดสอบแก๊สนะคะลูกหน้าแปดแล้วนะจ๊ะเอาอีกนิดเดียวหน้านี้จบถือว่าจบละ แล้วจบบทหรือเปล่าเนี่ย อ่ายังไม่จบบทแต่ไม่เป็นไรขอจบที่หน้านี้ก็ยังดีค่ะลูก โอเค การทดสอบแก๊สนะคะลูก หลักๆเลยใช้ไฟค่ะ ใช้ไฟนะคะ แค่เรามีค่ะลูกอาจจะเป็นธูปนะคะ ที่จุดไฟไว้ แล้วลองใส่เข้าไปในหลอดทดลองที่มันบรรจุแก๊สชนิดต่างๆ ซึ่งแก๊สชนิดต่างๆ ก็จะให้ผลการทดลองที่แตกต่างกันนะคะ มาดูตัวแรกไฮโดรเจนอ่าตัวอย่างนะคะ ถ้าเอาแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนสัญลักษณ์ธาตุคือ เอช ทู นะคะลูก ถ้า เอช ทู นะคะ ไฮโดรเจน เจอไฟ เกิดอะไรขึ้นคะ แน่นอนค่ะ เกิด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดียเกิด ประกายไฟ วาบขึ้น นะคะ นี่ไฮโดรเจนนะคะบวกไฟจะเกิดประกายไฟวาบขึ้นนะคะอย่างรวดเร็ว รู้จักวาบนะลูกวาบคือแบบวาบอ่ะคือตอนนี้ทุกคนรู้จักแต่เปิดวาร์ปวาร์ปคือการเอาตัวเองเคลื่อนที่จากที่นึงไปอีกที่นึงไม่ใช่นะอันนั้นอันนั้นวาร์ปแต่อันนี้มันวาบประกายไฟมันวาบขึ้นมาค่ะลูกวาบวาบขึ้นมาแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงดัง ป๊อปนะคะลูกเสียงป๊อป อ่ามีประกายไฟกับเสียงป๊อปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามบอกมีประกายไฟเกิดขึ้นพร้อมกับเสียงถ้าเขาไม่ได้พูดว่าเสียงป๊อปหรือเสียงอะไรคือแค่คำว่ามีเสียงอ่ะหนูต้องพอเดาได้แล้วว่า อ๋อ เขาน่าจะพูดถึงไฮโดรเจน นะคะ โอเคนะ แต่ถ้าเป็นออกซิเจนบ้าง โอ ทู ค่ะเมื่อเอา โอ ทู มาเล่นกับไฟค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ก็เกิด ประกายไฟลุกโชนค่ะ อันนี้ขอเขียนให้มันเท่ากันเพราะว่าอันนี้ไม่ยาวมากค่ะประกาย ไฟ ลุกโชน อืมลุกโชนแบบต่อเนื่องเลยอย่างเงี้ยนะคะ อ่าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงตอนถ้าใครเป็นลูกหลานคนจีนจะโชคดีหน่อยนะคะว่าเทศกาลไหว้เจ้าก็จะต้องมีการเผากระดาษใช่ไหมคะอ่าเวลาผู้ใหญ่เขาเผากระดาษบางทีเขาจะมีไม้ช่วยเขี่ยไม่รู้นะบ้านบ้านพี่แอมมีเอาเอาไม้นะไม่ใช่เอาไม้อ่ะบ้านพี่แอมใช้ใช้บางบ้านใช้เหล็กใช่ไหมบางบ้านใช้เพราะไม้ก็ไม่ควรเพราะไม้มันก็ไหม้ไฟถูกไหมใช้พี่แอมบ้านพี่แอมใช้กระจกนะคะมีบ้านพี่แอมมีกระจกยาวๆก็เอาไว้เขี่ยพอเขี่ยเปิดกระดาษขึ้นปุ๊บอากาศไหลเข้ามาได้ออกซิเจนไหลเข้ามาได้ปุ๊บนะไฟก็ลุกโชน ถ้านึกยังไม่ออกอีกบ้านไม่ได้เป็นคนจีนนึกถึงเตาปิ้งหมูค่ะเคยเห็นแม่ค้าหมูปิ้งไหมพัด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 อยู่หน้าเตาน่ะเอากระดาษพัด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 การพัดเนี่ยนะคะก็คือเป็นการเติมออกซิเจนเข้าไปพัดเอาออกซิเจนเข้าไป มันก็เกิดการเป็นไงคะลุกโชนของประกายไฟยิ่งพัดแรงไฟก็ยิ่งลุกโชนนั่นเอง นี่คือออกซิเจนส่วนถ้าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะเด็กๆจ๋า คาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเจอไฟค่ะลูกมีคุณสมบัติพิเศษค่ะคาร์บอนไดออกไซด์สามารถ ดับไฟค่ะ เขียนว่าดับไฟได้แล้วกันลูก ในถังดับเพลิงนะคะถังดับเพลิงบางประเภทเขาก็จะใส่โฟมคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละอยู่ข้างในฉีดออกมาปุ๊บไฟดับได้เลยนี่คือคุณสมบัติพิเศษของ ซี โอ ทู ค่ะ อืม ไฮโดรเจนนะคะหนูโน้ตไว้หน่อยไฮโดรเจนแก๊สตัวนี้เป็นตัวที่ติดไฟได้นะคะ ในขณะที่ออกซิเจนตัวมันไม่ได้ติดไฟได้แต่มันเป็นแค่เชื้อเพลิงค่ะมันช่วยให้ไฟติดค่ะ อืม นะคะออกซิเจนช่วยให้ไฟติดได้นะคะ เห็นไหมแค่ใช้ไฟเนี่ยก็ได้แล้วอะทดสอบได้เลยแยกประเภทได้เลยว่าเอ๊ะแก๊สที่เกิดขึ้น เป็นแก๊สอะไรนี่พี่แอมคัดแก๊สที่ออกข้อสอบบ่อยมาให้เด็กๆดูนะคะลูก อ่าจริงๆแก๊สในโลกนี้มีอีกหลายชนิดเลยนะ แต่ยกตัวอย่างมาสามอย่างนี้ที่ออกข้อสอบบ่อยมาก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  โอเค อ่าได้นะคะตรงนี้นะลูก โอเคทีนี้ เดี๋ยวพี่แอมนะคะขอพูดด้านล่างก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูยาวๆทีเดียวเลย คือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะมันเป็นตัวพิเศษอ่าเราพูดอย่างนี้ปกติตัวอื่นๆใช้ไฟทดสอบก็ตอบได้แล้วคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเขาด้วยความที่ตัวเขาพิเศษนิดนึงนะคะมันมีหลายวิธีในการตรวจอันดับแรกเมื่อกี้พูดไปแล้วใช้ไฟตรวจก็ตรวจได้พบว่ามันสามารถดับเปลวไฟได้ใช่ไหมคะและอย่างที่สองค่ะมันสามารถทดสอบได้ด้วยสารที่มีชื่อว่าน้ำปูนใสค่ะลูกน้ำปูนใสนะคะ นี่เลยนะ มันทดสอบได้ด้วยน้ำปูนใสภาษาอังกฤษของน้ำปูนใสก็คือคำว่า lime water เนี่ยแหละค่ะ อ่า ถ้าเราเอาคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เป่าลงไปในน้ำปูนใสปุ้ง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 ลงไป เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์จะไปทำปฏิกิริยากับน้ำปูนใส เกิดเป็นตะกอนสีขาวค่ะ เลยทำให้มันเป็นไงคะ ขุ่นขึ้นนั่นเอง เราจะพบว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ มันจะทำให้น้ำปูนใสขุ่นค่ะลูก ขออนุญาตเรียกเป็นน้ำปูนขุ่นได้ไหม มันไม่ใสแล้วค่ะนะคะ เอาคาร์บอนไดออกไซด์เป่าลงไปในน้ำปูนใส จากเดิมน้ำปูนใสเคยใส กิ้งเลยนะคะ มันจะกลายไปเป็นน้ำปูนขุ่นทันทีค่ะ โอเคไหม นี่คือการทดสอบคาร์บอนไดออกไซด์เด็กๆสามารถลองเล่นได้นะ ถ้าที่บ้านมีน้ำปูนใสนะคะ ก็เป่าลมหายใจออก การทดลองที่หนูจะเจอในข้อสอบบางทีเขาใช้ลมหายใจออกเหมือนกัน เป่าลมหายใจออกลงไปในน้ำปูนใส พบว่าน้ำปูนใสขุ่น อยากทราบว่าในลมหายใจออกของเรามีแก๊สอะไร ก็ง่ายมาก โอ้ย ถ้าหนูเจอน้ำปูนใสขุ่นนะคะ อย่าลืม อย่าลืม นึกถึงคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะเป็นแก๊สเดียวที่ทำให้น้ำปูนใสขุ่น และเป็นสิ่งที่หนูต้องรู้นะคะ ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูคลิปตรงนี้ค่ะ เป็นการทดลองที่ เรียกว่า ครบถ้วนค่ะ ครบทุกแก๊สเลยนะคะ
Welcome to this episode from the Science Revision Channel.
นี่เลยค่ะ
Today we're looking at testing for gases. For your G C S Es, you need to be able to describe the test for oxygen,
อ่า อันนี้นะคะ พี่แอมเอามาจากของ
hydrogen, carbon dioxide and chlorine gas.
ฝรั่งนะ คะ ของต่างชาติคือ
Let's start off with a test for oxygen gas.
เด็กๆที่ เขาจะสอบพวก
As you can see here, I've got a gas jar
เอ่อถ้า เทียบนะมันเหมือน โอเน็ตของเราค่ะ พวกไอจี
and I've got a burning splint.
ซี เอสอี อะค่ะ อ่า เขาก็จะต้องมี
Now the test is, is that I put a glowing splint
การทดลองนะคะ แบบเนี้ย
into oxygen gas. It should reignite it.
อ่าเห็นไหม ออกซิเจนนะคะ
So let's have a look at that again.
มันทำให้ไฟติดเห็นไหมตอนแรกไฟเหมือนจะดับจะดับเนี่ย เป่าให้ดับแล้วนะ
Glowing splint, the flames out,
ดูเหมือนธูปจะดับ แล้ว ยังมี ประกายนิดๆนะ
and when I put it into the oxygen,
แต่พอ จุ่มลงไปปุ๊บ
it should reignite.
โอ้โห ช่วย ช่วยให้ไฟติดจริงๆเลย คือตัวมันไม่ได้ติดไฟ หนูเห็นไหมลูก ตอนลงไปมันยังต้องมีเชื้อไฟให้มันนิดนึง
So to summarize, the test for oxygen is light a splint and blow it out
นะคะ เพราะตัว มันเองไม่ได้ติดไฟ ตัวมันไม่ใช่แบบ ตัวที่มันจะเกิดประกายไฟด้วยตัวเอง ได้
and then stick it into the oxygen.
แต่มันช่วย
If the,
ให้ไฟ ติดได้นะคะออกซิเจน
the glowing splint then reignites,
เห็นชัดแล้วนะคะ ใส่ ลงไปปุ๊บ
that is the positive test to say that oxygen gas is present.
ไฟลุก โชน อ่า ต่อไป เทสไฮโดรเจนทีนี้เราต้องหา
Next is the test for hydrogen gas.
แก๊สไฮโดรเจนให้
Now in this experiment to produce hydrogen gas,
ได้ก่อนแก๊สไฮโดรเจน ได้มาจากการเอาโลหะนะคะทำปฏิกิริยากับ
I've got some magnesium and I'm gonna add some hydrochloric acid.
กรด ฟังให้ดีนะคะ
So that fizzing that you see now,
แก๊สไฮโดรเจนเกิดจาก ใครอยากจดจดไว้ก่อน
that is hydrogen gas being produced.
นะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้เรียนอีกแน่นอน แก๊สไฮโดรเจนเกิดจากการ เอา
So the test for hydrogen gas is when you light the actual gas, it should make a popping sound,
โลหะทำปฏิกิริยากับ กรดเดี๋ยวได้เรียนเรื่องกรด เมื่อไหร่เดี๋ยวจะถามอีกรอบนะคะ อ้าว เห็นไหมได้ยินป่ะ
more of a squeaky pop sound.
เมื่อกี้นะคะไฮโดรเจนติดไฟได้
Let's listen.
ดูให้ดีอีกรอบ พี่แอมเงียบ ได้ยินเสียงอะไรปะ ป๊อป ฟังให้ดีนะคะ
There we go.
เห็นประกายไฟวาบเมื่อกี้ป่ะ เห็นไหม ชัดเจนนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะลูกนะ เขาต้องเอานิ้วปิดไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวแก๊สหาย เห็นปะ
Okay, so the test for hydrogen, as we just said as a summary,
โอเค ไฮโดรเจน ได้มาจากปฏิกิริยาระหว่างกรด กับโลหะนะคะ
we light a splint,
ได้แก๊สไฮโดรเจน
we place the burning splint into the hydrogen gas,
ซึ่งแก๊สไฮโดรเจน เมื่อเจอกับ ประกายไฟแล้วมันจะวาบไฟขึ้นมา
and the positive test
พร้อมกับเสียงป๊อป
would be that the hydrogen burns with a distinctive
อืม หวังว่า เด็กๆคงได้ยินชัดเจน
squeaky pop.
ต่อไปคาร์บอนไดออกไซ
Next, we've got our test for carbon dioxide
ด์
using lime water.
คาร์บอนไดออกไซด์เราจะใช้
So if we look here, we can see
น้ำปูนใสนะคะ อันนี้เขาใช้ น้ำปูนใสให้ดูก่อนเนาะ
lime water is colorless. Now to produce carbon dioxide, I've got some hydrochloric acid,
ทีนี้ จะทำยังไง ให้ได้คาร์บอนไดออกไซด์ ดี เขาจะเอากรดนะคะ ทำปฏิกิริยากับสารพวกคาร์บอเนต
and then I'm gonna add some marble chips, which is calcium chloride.
สารคาร์บอเนตอย่างเช่นหินปูนนะคะลูก
As the calcium chloride reacts with
อ่า อันนี้เป็นพวก
the hydrochloric acid,
หินปูนนะคะ หินปูนที่มีคาร์บอเนต
we should see some fizzing,
เมื่อคาร์บอเนตเจอกับกรดปุ๊บมันจะได้ฟองแก๊ส
which produces carbon dioxide gas.
ปุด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 ขึ้นมาตรงนี้เลยที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ
So
อ่า
there's my carbon dioxide gas hopefully going to produce.
ตรงนี้นะคะ แก๊สที่ เกิดขึ้นคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เขาต่อ ท่อค่ะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เป่าลงไปในน้ำปูนใสเดิมใสอยู่เด็กๆ
Got my little delivery tube here, and I bubbled the carbon dioxide gas through the colorless lime water.
ดูนะ ในจอใส กิ้งเลย แต่เมื่อ เวลาผ่านไปค่ะ
And if we look carefully,
ยิ่งคาร์บอนไดออกไซด์
we can see that the lime water goes from being colorless
ยิ่งเยอะขึ้น มันไปทำปฏิกิริยากับน้ำปูนใส มันเลย ทำให้น้ำปูนใสเป็นไงคะ
to being milky, or cloudy, we could say.
ขุ่นนั่นเอง นะคะ นี่ก็คือวิธีการทดสอบคาร์บอนไดออกไซด์อีกหนึ่งวิธี
It's a precipitate that forms inside,
เหมือนกัน
which makes it go cloudy or milky.
ชัดเจนนะคะ จากเดิมเมื่อกี้น้ำปูนใสใสใส ตอนนี้ขุ่นขุ่นนะคะลูก
So just to compare,
เนี่ย lime water คือ
here we have lime water, which is colorless.
น้ำปูนใสตอนแรกใสกิ้งเลย
If we bubble carbon dioxide through,
ตอนนี้ cloudy นะคะขุ่นขาวเลยนะคะลูกเกิดตะกอนเกิดขึ้นนั่นเอง
it forms a cloudy precipitate. So to summarize, we pour lime water into a test tube or beaker,
อ่า โอเค เขาก็เลยสรุป ว่า คาร์บอนไดออกไซด์นะ คะสามารถเกิด
and we bubble the gas into the lime water.
ปฏิกิริยากับ lime water ในที่นี้ก็คือน้ำปูนใสและ
And the positive test for carbon dioxide
เกิด ตะกอนสีขาวเกิด ขึ้นนั่นเอง
is it will turn the lime water, which is colorless, into milky cloudy color.
เลิศ นะคะ
Here we now have the test for chlorine gas,
อันนี้จบ ละ อันนี้เอ่อด้วยความที่เขาเป็น มมปลายนะคะลูก
and we're going to do some electrolysis. So I have some sodium chloride, which is just salty water,
เขาต้องทดสอบ แก๊สหลายอย่าง นะ อันนี้เดี๋ยวค่อย
and I put it into this little piece of apparatus over here.
ว่ากันอ่ะโอเค ของเรานะคะ เอาสามแก๊สนี้ให้แม่นนะคะ เด็กๆนะ ที่เด็กๆจะเจอในข้อสอบม หนึ่งเนี่ยแหละ มีอยู่สามแก๊ส สามอย่างนี้ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน ออกซิเจน เอาให้แม่น แต่ละตัวให้ผลการทดลองแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ทีนี้ถามพี่แอมว่าถ้าให้พี่แอมเก็งข้อสอบอันไหนออกเยอะ พี่แอมบอกเลยค่ะ ไอที่ออกเยอะและเจอบ่อยมากคือ ซี โอ ทู ค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ไปทวนให้แม่นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่าส่วนในหน้าถัดไปนะคะ ลูกในเรื่องของน้ำกระด้าง ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อกันในคลิปต่อไปก็ได้ค่ะอ่าสำหรับ part ที่สองนี้นะคะ หวังว่าเด็กๆจะได้เป็นไงคะลูก เรียนรู้วิธีการทดสอบแก๊สมากมายหลายชนิด เรียนรู้วิธีการทดสอบสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหาร วิตามินนะคะ รวมไปถึงพวกเครื่องปรุงใช่ไหมผงชูรส น้ำส้มสายชูของแท้ของปลอมตรงนี้เราได้เรียนหมดแล้ว วันนี้นะคะใน part นี้พี่แอมจบแค่ชั่วโมงนี้พยายามไม่อยากให้เยอะมากหนูไปทบทวนนะคะลูกเอาให้แม่นนะคะว่าการทดลองแต่ละอย่างให้ผลการทดลองเป็นอะไรยังไงบ้าง ข้อสอบจะไม่ได้ถามเดี่ยวๆนะข้อสอบส่วนใหญ่ชอบมาเป็นตารางเราต้องแม่นในส่วนนี้นะคะลูกนี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างในสิ่งที่เด็กๆที่อยากจะไปสอบ Gifted ที่อยากจะไปสอบปทุมวันประสานมิตรต้องรู้นะจ๊ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน part ที่สามสำหรับ part นี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ